One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาว nolimits ทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปชมการแข่งขัน จะ แข่งขันการ battle นะครับรถเฟรมนะครับ โดยเป็นทางช่อง MINIZA X กับทาง MDF นะครับ จัดการแข่งขันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ไปนะครับ เป็นรายการใหญ่นะครับ ผมมีเงินรางวัลด้วยนะครับ ก็มีค่าสมัครด้วย แชมป์จะวิ่งเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องของรถเฟรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไป มารับชมไฮไลท์ในคู่ที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ ระหว่างมาร์คลีโอปะทะมัด CBF นะครับผม มุมกล้องอยู่ทางด้านของมัด CBF 89 นะครับ มาถึงมัด CBF ก็ burn เลยนะครับผมไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาดูครับว่า run แรกชัยชนะจะเป็นของฝั่งไหนครับ รถแรงๆทั้งนั้นครับที่เข้าร่วมในรายการนี้นะครับ เอาแล้วนะครับ เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งของมัดมาในรถสีดำนะครับ ทางฝั่งของมาร์คลีโอมาในรถสีเหลืองครับ ไฟเขียวติดครับกระโจนออกไปครับ โอ้โหเสียหน้าเสียดายครับมาร์คลีโอออกฟาวไปครับใน run แรก เป็นชัยชนะให้แก่ทางด้านของมัด CBF ใน run แรกครับ ด้วยเวลา 4.21 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 2 เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ มาแล้วครับ run ที่ 2 แข่ง 3 ใน 2 นะครับ รายการนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 2 เลยนะครับ เป็นไงครับ มาถึงก็ burn เลยนะครับ ผมไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เอาแล้วครับ burn เสร็จรถก็เข้าไฟครับ เรามาดูครับว่ามาร์คลีโอจะแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ จะกลับมาเสมอ 1-1 ได้หรือเปล่าครับ เอาแล้วครับ เรามาดูครับ หรือว่าจะ2 run ปิดกล่องเลย ไฟเขียวติดครับกระโจนออกไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับยังไงครับ ไม่ฟาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เป็นทางฝั่งของมาร์ค CBS นะครับ ที่ชนะไปใน2 run เราก็มาเริ่มกันในไฮไลท์คู่ที่ 2 เลยนะครับ ระหว่างมาร์คลีโอปะทะพี่บาส BBNPK นะครับผมใน run แรกจะเป็นยังไงครับ มาถึงทั้งคู่ก็ burn เลยครับ ไม่รอช้านะครับ มุมกล้องอยู่ทางฝั่งของมาร์คลีโอนะครับ มาร์คลีโอมาในรถสีเหลืองนะครับ ส่วนพี่บาส BBNPK มาในรถสีเขียวตองอ่อนนะครับ เรามาดูกันใน run แรกเลยนะครับผมรอรถทั้งคู่เข้าไฟครับ เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอไฟเขียวติครับ ไฟเขียวติครับ โอ้โห ทางพี่บาสออกฟาวไปใน run แรกนะครับ ทำให้พ่ายแพ้ไปก่อนนะครับใน run แรก เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 2 เลยนะครับ ว่าพี่บาสจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นทางด้านของมาร์คลีโอรับชัยชนะไปใน 2 run ปิดกล่องเลยนะครับ เพื่อเข้าชิงนะครับ กับบางแบงค์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ รถทั้งคู่ burn แล้วนะครับผม รอไฟเขียวติดครับผม เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยครับ ปล่อยในตรงในตัส รุ่นนี้เป็นรุ่นรถเฟรมนะครับผม ฝากกดติดตามช่อง MINIZA พาซิ่งด้วยนะครับผม เอาละครับ รถทั้งคู่เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดครับ รถทั้งคู่กระโจนออกไปครับ เป็นยังไงครับ เป็นฝั่งของมาร์คลีโอที่นำมาครับ และเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูคู่สุดท้ายนะครับ คู่ไฮไลท์คู่ชิงของเราครับ ระหว่างบังแบงค์ปะทะมาร์คลีโอนะครับ ผู้ที่ชนะเป็นแชมป์จะได้รับเงินรางวัลที่ 1,800 บาทนะครับ มาถึงทั้งคู่ก็ burn เลยนะครับ ไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใน run แรก ใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปก่อนนะครับ เรามาดูครับ รอรถทั้งคู่เข้าไฟนะครับผม โอเคนะครับ เข้าไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดแล้วครับ โอ้โห เป็นทางฝั่งของมาร์คลีโอฟาวไปก่อนนะครับ บางแบงค์ได้รับชัยชนะไปก่อนใน run แรกครับ เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 2 กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ บางแบงค์จะปิดกล่องได้ใน 2 run เลยหรือเปล่าครับ และรับแชมป์ในรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ มาถึงทั้งคู่ก็ burn เลยนะครับ ไม่รอช้า รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอาแล้วนะครับผม burn เสร็จรถทั้งคู่ก็เข้าไฟครับ ปล่อยในตรงในตัส เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ รายการดีๆ สนุกสนาน มันๆเร้าใจแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ MINIZA พาซิ่ง รอไฟเขียวติดครับ ไฟเขียวติดครับ ทั้งคู่กระโจนออกครับ ไม่มีใครฟาวครับ รถสูสีดูดี สูสีดูดี เป็นบางแบงค์ที่เข้าไปครับ และรับชัยชนะในรายการนี้ไป เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับไฮไลท์การแข่งขัน ในรายการ MINIZA X MDF Tunnel นะครับ ที่จัดขึ้นนะครับ เมื่อคืนวันนี้นะครับ ก็ได้รู้กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับว่าแชมป์ของเราเป็นใครนะครับ เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ครั้งหน้าพี่จะมาจูนรถให้ดูนะครับ แต่ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะจูนรถคันไหนนะ น้องๆลองคอมเมนต์มาให้ดูนะครับ ว่าอยากดูรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ ครั้งนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่อัพขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ครั้งนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครั